เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยหลายคนบอกว่าจะมุ่งหน้าไปสู่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
พอไปห้างโอ้โหคนแน่นเอียดเลยรถติดยาวเหยียดเลยหลายคนเลือกใช้ทางลัดครับลัดเลาะไปตามซอกซอยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เส้นริมกรุงเทพเนี่ยซอยสวนผักก็จะมีถนนทางลัดแล้วก็จะมีสะพานข้ามของเล็กๆนะครับรถเล็กก็ไปได้รถใหญ่ไม่อนุญาตให้ขึ้นแต่ก็มีรถใหญ่บางคันที่ยังแถจะขึ้
ค่ะ ค่ะ
นไปแล้วไปต่อไม่ได้ถลายลงมาแล้วไปชนตึกอาคารพาณิชย์3ชั้นตรงนั้นหัวรถจักรคาอยู่ที่นั่นท้ายรถจักรคาอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งไปดูกันครับ นี่เป็นสภาพรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่บรรทุกเครื่องจักรมีน้ำหนักรวมถึงประมาณ25 ตันนี่โอ้โหคุณกุ๊กครับ
โอ้โฮ
ไปโดนนู่นแหละฮะอาคารพาณิชย์เนี่ยนะฮะนี่ท้ายเข้าไปอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็ไปแอบขึ้นสะพานขนาดเล็กนะครับที่อยู่ในซอยนั้นปรากฏว่า รถเนี่ยหักหลบขึ้นสะพานแล้วไปไม่ไหวสุดท้ายมันไหลลงมาครับไปกระแทกชนอาคารพาณิชย์3ชั้นที่ตกแต่งเป็นร้านอาหารพังยับเลยครับแบบนี้ฮะทะลุเข้าไปในร้านอันนี้อยู่บริเวณซอยสวนผัก32นะครับก่อนขึ้นสะพานกรุงนนท์ก็คือกรุงเทพข้ามเป็นนนทบุรีนะครับตรงนี้เองก็เป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดนนทบุรีที่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งอยู่ภายในซอยสวนผักจนชาวบ้านในย่านนั้นหวั่นว่าเดี๋ยวอาคารพาณิชย์หลังนี้ที่ถูกชนแล้วก็ดูเละเนี่ยมันอาจจะถล่มลงมาหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ ขณะนี้ส่วนหัวพ่วงยังคงจอดอยู่เชิงสะพานนะคะคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยการเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบากแล้วหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นใจร้านรวงแถวนั้นค่ะเพราะว่าอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เคยมีรถที่น้ำหนักมากพยายามจะขึ้นสะพานแล้วเหมือนขึ้นไม่ไหวค่ะไหลลงมาเป็นแบบนี้ 4-5 ครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าหนักสุดค่ะถนนเส้นนี้มักจะมีรถบรรทุกหนักๆที่บรรทุกของเยอะๆเนี่ยแอบข้ามสะพานเป็นประจำดังนั้นสะพานแห่งนี้ก็น่าจะมีพวกเหล็กกั้นอยู่บนถนนเพื่อป้องกันไม่ให้รถบรรทุกวิ่งข้ามพร้อมกับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าควรจะหาวิธีป้องกันไม่ให้รถใหญ่เนี่ยวิ่งเข้ามาเพื่อใช้สะพานนี้หรือทางที่ดีสร้างสะพานใหม่เลยดีไหมเอาแบบที่ไม่ต้องชันมากอะค่ะจะได้อำนวยความสะดวกให้รถที่เป็นรถใหญ่ๆรถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ได้เพราะชาวบ้านเขาบอกถนนเส้นนี้เหมือนจะเป็นเส้นเดียวที่ใช้ไปมาระหว่างคนกรุงเทพกับนนทบุรีค่ะ
มันไหลค่ะมันไหล ลงมาแรง โอ้โหบ้านตั้งแต่ชนมาตรงเนี้ยหล่นลงมาเนี่ย ครั้งเนี้ยหนักที่สุดแรงที่สุดสะเทือนจนแบบใจหายอ่ะเราคนอยู่ในบ้านเนี่ยมันดังมากดังเหมือนเรียกว่าระเบิดลง รถนี้เป็นรถพ่วงมันต่างจากรถคันอื่นๆที่หล่นลงมาแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกมันจะมีทุกปีปีละหลายรอบจนเขาไม่ให้ทางเนี้ยขึ้นไม่ให้รถใหญ่รถสูงเนี่ยขึ้นรถบรรทุกขึ้นเพราะสะพานก็ชำรุด
ถ้าจะพูดถึงสะพานนี้มาดูประวัติกันนิดนึงครับสร้างมาตั้งแต่ปี 2516 นับย้อนไป 40 ปี
โอ้โห
นี่นะครับกรุงเทพติดป้ายห้ามรถบรรทุกผ่านเนื่องจากตอม่อสะพานชำรุด
ค่ะ
แต่แน่นอนครับยังมีรถที่ฝ่าฝืนใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการจราจรที่มันติดขัดอยู่ภายนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะละแวกนั้นเนี่ย ซอยสวนผักนะครับด้านหนึ่งก็ราชพฤกษ์ก็ติดอีกด้านหนึ่งก็กาญจนาภิเษกก็ติดตอนนี้สร้างทางกันใหญ่นะครับปี
ค่ะ
2558 กรุงเทพมหานครเคยมีแนวความคิดที่จะซ่อมแซมสะพานพร้อมกับขยายผิวจราจรนะครับแต่ว่าต้องไปตรวจสอบกรรมสิทธิ์ในพื้นที่โดยรอบสะพานซะก่อนว่ามันขยายได้ไหมพื้นที่เนี่ยมันพื้นที่ของใครอย่างไร
ค่ะ แต่ดูภาพสะพานชันจริงๆนะคะเนาะรถใหญ่ก็คงไม่ไหวอยู่แล้วค่ะเนี่ยไหลมาตามๆกัน